มา go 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 เค ลีลาแทะ ขอสายโหดเลยนะด่านนี้
ใช่เหรอเจ๊
ด่านนี้ขอสายโหด
ดูแลตัวเองดี
ต้องมีแต่พุงบาง
โอ้ยเบื่อศิลปินเว้ย
คนอารมณ์ดีอย่าไปซีเรียสสิ
อ๋อใช่ไม่เบื่อใครมาโกนนะพี่เนาะ
ชีวิตถูกทำลาย
แม่ พี เอ็ม ซี กูแม่งกลายเป็นโปเตโต้เลย
Okay, let's go.
รู้ว่าฉันไม่มีความหมาย
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
เล่นแท่นให้หน่อยจะจะล้วงจะล้วงแท่น
เป็นเอตัว
โดนปะ
ไม่ได้ว่ะ
ระเบิดยาแท่นนี้ระเบิดยาแท่นนี้
ไม่ตาย
ระเบิดยาสามแยกหน่อย ห้องเอมีนะห้องเอมีนะ ล็อกแท่นไว้อาร์คอะล็อกแท่นไว้ ห้องเอซาก บีบนตัวท้ายบีบนตัวท้าย
วางเลยวางเลยวางเลยวาง
ยึดสามแยก
สามแยก
Bomb has been planted.
เยี่ยม
ตาตุ่มกูแทบแตกเลยฮะ
Okay, let's go.
ช้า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 ใจเย็น
เอตัวนึง
โอ้โห โอ้ยแม่ระเบิดลง
ตัวนึง เอ็กซ์ดีไฟก่อน
เล่นเอหน่อยดิจะล้วง ล็อก เช็คให้หน่อย เช็คให้หน่อยว่าอยู่ไหนเช็คให้หน่อยว่าอยู่ไหน
ลองโดนที
ไป
เอาบนดีกว่า
ที่วางเอตัวนี้ที่วาง
เคมอเคเคมอเคมอเคมอ มีบนตัว
โอ้ยแม่เอเยอะสามตัว เล่นแท่น เอาบนเลย
เอาบนแล้วลงสามแยกดีกว่าผมว่า
เอาบนแล้วลงสามแยก
เอาแท่นเอเลยเอาแท่นเอเลยตาหน้า เอาแท่นเอ
มันล็อกไม่ได้พี่ระเบิดมันเยอะ
ล็อกได้ทำเอเร็วเลย
All right.
ไปเอเร็วเลยเนี่ย รออะไรอ่ะ
มันต้องมีสามแยกอะล้วงไปด้วยพี่
เออมันได้มึงก็ปาระเบิดเข้าสามแยกก็จบไล่สัตว์ แตกแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ระเบิดยาสามแยกไปดิ อาร์คล็อกแท่นอาร์คล็อกอาร์คล็อกบักไว้
รับตาย
สามแยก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 
บนดูให้บน
เดินเลยสามแยกอะเดินเลย บัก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 
รับ
เยี่ยมตัวท้ายแค่นี้แหละยากละ
วางวางล่อวางล่อเลยวางล่อ สามแยกสามแยก
สามแยก
แล้วจบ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 แล้วสามแยกเจ็บ
เอาบีดิเอาบีดิเอาบีเอาบีบี เยี่ยม
เออศูนย์สามแล้ว
เพราะว่าตอนนี้ฉันมีเวลา ฉันจะหา คนดีๆ
ตัวในห้องเอนะ
ใจเย็นเอาบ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 นตานี้เอาบน
แทน
ระเบิดระเบิด ปาฟอกปิดมาปาฟอกตัดเรื่องมาก่อนปาฟอกตัดเรื่องมาก่อน สวยรอรอใจเย็น
เคมอเคมอระวังเคมอมอใครไม่รู้
ใจเลย
บนเข้าแล้ว
โดดเลยโดดเลยเข้า
ยึดเลย ออกเอาบัคให้หมดเลย
Double kill.
โอเค
ตอนสุดท้าย
เขาเรียกว่าดุเดือดเลือดพล่าน
Bomb has been planted. Headshot.
นี่ให้มันรู้ไอ้สัตว์
เดินมาคนสุดท้ายโดนลูกหลง ไอ้เหี้ยเดินมาคนสุดท้ายโดนลูกหลงเฉย
Okay, let's go.
ดูทรงแล้วพี่นายน่าจะอัด
ช้าช้า ช้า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  เฮ้ยเรามีสาวๆมาแจมต้องอ่านนิดนึงดิ
แต่ไม่ใช่
โอ้โหพี่นาย
อยู่ที่หนึ่งเหรอ
เฮ้ย
สามเลยนะ
เออถ้าที่โหลไม่ได้หรอก
เอ้า
หน้าปาระเบิดลง
ก็อันนี้มันด่านใหม่ยัดเข้
โอเคโอเค
เฮ้ย ช้าช้าช้าใจเย็น
แยกหลังสองตัว
หลังไงหลังแท่นโดนระเบิด ระวังช้าระวังช้าถือปืนรอหน่อยคิดน่ะ
เฮ้ยข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างตัวข้างล่าง
Headshot. Double kill.
เคยิงผ่าควันในสัตว์
แท่น
เก็บหมดเลยพี่นาย
แท่นเจ็บ หลังนั่นน่ะ
กูได้ยินเสียงหลังไงกูถึงหันไปหลังไอ้เหี้ยกูไก่เอาหลังก่อน
ไม่ใช่หลังตรงยาวข้างหน้าพี่เมื่อกี้แล้วพี่หันมามันก็กลายเป็น
ไปพี่นายไปเอายาวดีกว่าเดี๋ยว
ก็กูได้ยินเสียงหลัง
All right,
หลังพี่มันอยู่บนบัง
ไปไหนอ่ะโอ้กำลังมันเลย อย่าเอามึงทำได้เปล่าไอ้สัตว์ อย่าเอาทำไม่ได้ก็เท่านั้นนะ
ว่า
เห็นไหมล่ะ
รับไปรับไป
Headshot.
แตก
มีเขามีนะ
ตายโอ้ยแม่
เคมอเคมอนะ
เอาบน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 
บนกูทำจนแตกแล้วไอ้สัตว์ลงแท่นไปลงแท่นไปลงแท่นไปคู่เลยเดี๋ยวตีสามแยกให้
เอสี่ตัว อยู่หน้าเอสี่ตัว
มีมีอาร์คล็อกไหมมีอาร์คล็อกแท่นไหม
มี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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่
ไปดิ
ครับครับ
Double kill.
ไปสามแยกตัวสามแยกตัวสามแยกตัว
เกิดยาก
ล่างสามแยกตัวหนึ่งเนี่ยสามแยกมีตัว
แท่นตัว
โดนไหนอะตัวเอง
แท่นแท่นกับแยก
บีบีตัวหนึ่งด้วย
บีน่าจะตัวเดียวอ่ะอยู่ในบีตัวเดียวอ่ะอยู่เอ
บีตัวหนึ่ง สามแยกตัวหนึ่ง
กระแทกแท่นเลยกระแทกแท่นเลย
สองตัว
ไป
อากายอยากปะทะเหรอ
เยี่ยมล็อกให้พี่เลย
พอเปล่า
ล็อกล็อก สามแยกกับล็อก
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เยี่ยม
วางวางวาง
เยี่ยม
เจ๊
สวัสดีครับผมโฟกนะครับผม
<laughs>
เล่นอะไรดีครับ
อะไร
ไม่รู้อะรู้แต่ว่าจีปิงล้านล้านเกมแล้ว
ฮะ โอ้ยเรียนต้องลง
ยิงไหนวะ ทำอะไร
ช้าช้า
อ๋อคือ
พี่นายเดี๋ยวผมไปแล้ว
ระวังระเบิดลงนะ
เดี๋ยวต้องไปลงวินโดว์ใหม่
เอาตักตักที่ตักเนี่ย
คอมกี่ครั้ง
ของเกิดสร้างการมา
ล้วงเอดิล้วงเอดิล้วงเอดิ
โอ้โห
อะไรวะ
แยกสามแยกสามแยก
กูโดนระเบิดตาย
คิดตั้งนั้นเลย
บน เพื่อนเจ็บ
ลงยาวนะตอนหน้า
เหลือสามคนแล้วนี่หว่า
ไปไหนมาเอิร์ธ
ฮะ
ไปไหนมา
ไปไหนอ่ะไม่ได้ไปไหนก็ไปดูยาวเฉย
เยี่ยมเยี่ยมอูโอชิส
โอ้
ด็อปเปอร์หรือเปล่าเนี่ย
ตามหลัง อยู่อยู่หลังเราตัวหนึ่งหลังเราตัวหนึ่งพี่ดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลยดันเอาเอด้วย
อืม น่าจะบั๊กว่ะบั๊กระวังนะ ไอ้ยะโอชิอีกแล้ว เล่นแทนให้เพื่อนเลยเฮ้ยเพื่อนเข้าบีแล้วว่ะ
อ้าว
ระวังตายนะไอ้โฟกมึงอ่ะเพื่อนซากนะ รอหลังก็ได้รอเล่นหลังรอเล่นหลังถือปืน
Bomb has been planted.
เฮ้ยมันจะไม่ทันนะไอสัตว์เพื่อนวาง โอ้กูว่าแล้ว
อยู่อยู่บักพี่
บักครับผม
ไว้ผมเชื่อใจเล่นได้
ซ้ายมือซ้ายมือข้างหน้าอ่าตรงนั้นแหละมันมาทางนั้นแหละ
บักบักมาบักมา
แล้วมาแล้ว
มาแล้วมา
มันเจ็บมันเจ็บแต่ถือคู่มาเลยอะ ซ้าย
เจ๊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 
เจ็ดแปด
ไอ้เหี้ยโฟกแม่งโง่ไอ้เหี้ยยิงช็อตสวยๆเยอะนะแต่โง่อะเสียดายไอ้เหี้ย
Bomb defused.
ยิงช็อตสวยๆโคตรเยอะแต่โง่ไอ้เหี้ยเสียดายเอ็ดเป็ด
จะโยกไปหา
Mission fail. Okay, let's go.
เฮ้ยเจ๊
ไหลค่า
เจ๊เจ๊อย่าเพิ่งจัดดิ
แยกตัวหนึ่ง
ยังไม่เอาจริงผมยังกลัวเจ๊ไม่ได้เกิด
ที่เกิดไปตามเมื่อกี้แล้วไง
สังเกตไหม
แยกตัวหนึ่ง
สวยติ๊ก เก็บให้กูอีกตัวดิอย่าเพิ่งตายนะไอสัตว์
บักไอ้ห้องน้ำโดนระเบิด
ลงมาล้วงเอวนะ
บัก
บักห้อง
ในบี
บักห้องแยก
เยอะเลย
เฮ้ย
ล็อกแท่นดิล็อกแท่นดิ
เฮ้ยรถสามแยกตก
โอ้บาร์กตัวหนึ่งข่อยเอ้ย
เฮ้ยเจ๊หลังหลังหลัง เจ๊เจ๊หลัง
เอาให้หมดเอาให้หมด
โอ้โหคุณสาวิ่งหนีมา
ตัวล่างตัวหนึ่ง
เยี่ยม
สุดท้ายหนึ่งหนึ่ง
จะมีด็อปเปอร์อีกคนแล้วกู
อ่ะกูจะไม่พูดนะให้ใช้เซนส์เล่นเอาเอง มันกูเพ เย้เจ
Red team win.
้ อ๋อ